ต้มปลาสวาย โอ้พี่น้องเอ้ย ปลาสวายใหญ่พี่น้อง ปลาสวายใหญ่ต้มเด้อพี่น้องเอ้ยต้มใส่ใบนังตู่เด้อพี่น้องเอ้ย ต้มแซ่บๆ ผักก็จะมีอันใบหอม ใบมะขีนังตู่พี่น้อง โอ้เครื่องต้มเครื่องต้มมี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริก กระเทียมพี่น้อง มะเขือเทศหอมทุบกระเทียมทุบ มะขามเปียกมะกอกพี่น้อง ใส่เครื่องหลายๆพี่น้อง ต้มน้ำเดือดๆเลยพี่น้อง เอาเครื่องเคียงใส่เลยพี่น้องที่ เครื่องใส่เลยพี่น้อง รอให้เขาเดือดเลยพี่น้องเด้อที่นี่ เกลือเลยพี่น้อง ใส่เกลือเลยพี่น้อง ใส่ผงนัวไปเลยพี่น้อง ใส่ผงนัวไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวให้เขาเดือดใส่ปลาพี่น้องที่นี่ เดือดน้ำเดือดปลาใส่เลยพี่น้องเอ้ย สองโลกว่าพี่น้อง สวาย ต้มต้มยำพี่น้องต้มยำแซ่บๆเลยพี่น้องเลย รอสุกเลยพี่น้องเลยที่นี่ เดือดคือผงปรุงรสตั้งหน่อยพี่น้อง ผงปรุงรสตั้งหน่อย แล้วที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้าพี่น้อง สุพี่วันตั้งหน่อย ปลาสุกแล้วพี่น้องเอ้ยสุดท้ายก็ ใบนังตู่ ใบก็ หอม เอาผักลงเลยพี่น้อง ผักซี ใบหอมใบนังตู่ ถือว่าเสร็จสับพี่น้อง โอ้ใส่มะกอกความพี่น้องเออแซ่บๆเลยที่นี่ มาตักเสิร์ฟเลยที่นี่พี่น้องเอ้ย ตักเสิร์ฟเลยที่นี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจพี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำๆรวยกันทุกคน วันนี้ได้ ต้มปลาสวายเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย ใส่บักกอกความพี่น้องใส่บักกอกความใส่ผักชี ใส่หอมใส่น้ำตูพี่น้อง พริกลูกโดดมีพร้อมพี่น้องนะแซ่บๆนะพี่อ้วน สดน้ำมันฮ้อนพี่น้องข้าวสวยพี่น้อง ปลา ปลาปลาสวายตัวสองโลพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ วาย อืม แบบประกอบพี่น้อง อืม หน่วยประกอบพี่น้อง อืมหอม โอ้แซ่บพี่น้อง ต้ม อืม เนื้อปลาพี่น้อง แซ่บ อืม โอ้สุดยอดสุดยอดน้ำ อืม เยี่ยมเลยพี่น้องเลยแซ่บ อืม ต้มปลาสวายพี่น้อง ใส่ใบมะใส่มะกอก ใส่มะกอกแซ่บๆเลยพี่น้องเลยใส่เครื่องหลายๆพี่น้อง ใส่เครื่องหลายๆมันยังแซ่บพี่น้อง อืม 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 พี่น้อง เนื้อปลายั่วๆเลยพี่น้อง อืม ปลา มะกอกมะกอก ผักพี่น้องเลย อืม ผักซี่ ไปหอม ข้าวสวยร้อนๆพี่น้องเลย เนื้อปลาอืม โอ้เนื้อไหม แซ่บนัวพี่น้องเลย นัวนัว น้ำ อืม น้ำแซ่บพี่น้องเลย ปลา บักใหญ่เลยพี่น้อง อืม อืม โอ้ ต้มปลาสวายนี่แซ่บๆเลยพี่น้องเลย ลาละครับเด้อลาละครับพี่น้องเลยกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัย สวัสดีครับ